สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็ก
วันนี้ครูนิกับคุณเนตรจะพาเด็กๆมาฟังนิทานเรื่องอะไรคะคุณเนตร
ๆน้องไข่เจียวตอนใช้โทรศัพท์ให้เกิดประโยชน์
เด็กๆพร้อมที่จะฟังหรือยังคะ พร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องน้องไข่เจียวตอนใช้โทรศัพท์มือถือให้เกิดประโยชน์ เวลาว่างน้องไข่เจียวมักจะยืมโทรศัพท์คุณแม่มาเล่นดูการ์ตูน หรือดูอะไรที่น่าสนใจ คุณแม่น้องไข่เจียวบอกว่าถ้าจะใช้โทรศัพท์มือถือต้องใช้ให้เกิดประโยชน์และถูกวิธี เช่น การจัดการเวลา ให้ความรู้ ความเพลิดเพลิน และทำให้คนติดโทรศัพท์มือถือได้ง่ายๆ จนควบคุมเวลาไม่เป็น เพื่อนๆของน้องไข่เจียวหลายคนที่ติดเกม เอาแต่เล่นโทรศัพท์มือถือ ไม่ยอมทำการบ้าน ไม่ยอมอ่านหนังสือ และไม่ยอมออกไปเล่นนอกบ้านทำให้สุขภาพร่างกายอ่อนแอ และสอบตกด้วย ส่วนน้องไข่เจียวก็แบ่งเวลาเป็นใช้โทรศัพท์มือถือ โดยการกำหนดว่าจะเล่นได้ชั่วโมงต่อวัน ถึงแม้มันจะยากแต่ก็หาเวลาว่างทำกิจกรรมอย่างอื่น เช่น การออกกำลังกาย เดินเล่นนอกบ้าน ทำให้ไม่ติดโทรศัพท์มือถือจนเกินไป และโทรศัพท์ยังทำให้เราได้เรียนรู้เทคโนโลยีได้อย่างรวดเร็ว การใช้โทรศัพท์มือถือ เป็นการเพิ่มทักษะในการใช้เทคโนโลยี โทรศัพท์มือถือมีประโยชน์อีกมากมาย โทรศัพท์มือถือสามารถติดต่อกันได้ไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศก็สามารถติดต่อกันได้ สามารถส่งข้อความไปหากัน หรือพูดคุยกันทางโทรศัพท์ ไม่เห็นหน้าก็ได้ หรือจะให้เห็นหน้าก็ได้ โดยไม่ต้องเดินทางไปหากัน และยังประหยัดเวลาประหยัดเงินค่าใช้จ่ายในการเดินทางอีกด้วย โทรศัพท์ยังมีประโยชน์ เช่น การเตือนความจำ เตือนเวลา เวลานอน เวลาตื่นนอน เพื่อต้องไปโรงเรียนด้วยนะคะเด็กๆ
เด็กๆดูนิทานจบแล้วสนุกไหมคะ ผู้ปกครองอย่าลืมถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอที่เด็กๆกำลังนั่งฟังนิทานมาอวดคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบาย